ของทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจิตเราแน่วแน่แล้วแม้แต่นะโมก็ยังขลัง
มันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ
ครับผม
กับดอกน้ำมนต์ที่อยู่ในขันแล้วเดินเอง
เรื่องเหนือเชื่อก็คือหนึ่งพระอาทิตย์ทรงกฎซึ่งเป็นวงกว้างมาก
ครับผม ครับผม
แล้วในทรงกฎเนี่ยจะมีพระอาทิตย์เนี่ย
ฮะ ครับ
เป็นรูปเราใช้ว่าเหมือนดีกว่านะเหมือนกับมังกรเนี่ยพันอยู่
ครับผม อ๋อ
พันอยู่ที่ดวงอาทิตย์
ถ้าไปหาหมอมึงเอาพระกูไปคล้องแล้วมึงจะปลอดภัยทุกอย่างเขาว่าผมเป็นโรคมะเร็งไม่เกินสองสามปีก็ตาย ผมก็อยู่ได้เท่าทุกวันนี้ก็เพราะพระครูแฉล้ม
จะมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่เป็นนายตำรวจนะนะ
ครับผม
เอาเหรียญอนุวัตถุมงคลท่านเอาไปลองไปลองยิงปรากฏว่ายิงไม่ออก
ครับผม แกะเลยนะ เปิดเลยครับ เฮ้ย หน้ากากทองคำอ่ะ โอ้
วันนี้คุณโอมเหลือเชื่อเดินทางมาที่วัดพุทธรัตนาราม อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว เพื่อมาชมบารมีและพลังศรัทธาของบรรดาศิษยานุศิษย์ที่มีต่อหลวงปู่แฉล้มท่านเจ้าอาวาส โดยวันนี้ที่วัดได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมังกรของหลวงปู่แฉล้มขึ้นเป็นวาระที่สี่ หลังจากเคยเข้าพิธีพุทธาภิเษกครั้งแรกกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมาแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าความศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งความศรัทธาในครั้งนี้ ได้นำพาเรื่องราวปาฏิหาริย์มาให้เราได้สัมผัสหลายเรื่อง จะเหลือเชื่อขนาดไหนติดตามได้ที่นี่
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงของดีเหลือเชื่อ ผลิตภัณฑ์สีบอสโกมีคุณสมบัติโดดเด่นตัวสีทุกประเภทมีความแวววาว งดงาม สีทองอร่ามจนเป็นที่สะดุดตา ทนทานทุกสภาพอากาศ แม้ในร่มหรือกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่หรือบูรณะใดๆ ก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม คุ้มค่าคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์สีบอสโกผสมผงมุกถึง สาม ขนาด แถมเพิ่มความแวววาวด้วยการเพิ่มมุกทองลงไปอีกด้วย มองหาสีทองคำ สีพ่นพระ สีทาวัด ทาศาลพระภูมิ สีทาพื้น หรือสินค้าอื่นๆเกี่ยวกับวัด ต้องบอสโก ยืนหนึ่งในวงการของจริง บอสโก สีทองที่ดีที่สุด งดงามทนทานเสมือนทองคำเปลวแท้ สนใจผลิตภัณฑ์สแกน คิว อาร์ Code ดูรายละเอียดได้ที่นี่ ของดีเหลือเชื่อ ร้านรวบรวมวัตถุมงคลของดีของแท้จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา ตะกรุด และวัตถุมงคลของดีมากมาย โดยปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจเช่าบูชา สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทางหน้าจอ หรือแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ at Side by Side
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพุทธรัตนารามนะครับวันนี้ผมมาร่วมงานพุทธาภิเษกเหรียญมังกรของหลวงปู่แฉล้มนะครับซึ่งข้างหลังนี่ตอนนี้เป็นพิธีบวงสรวงอยู่นะครับส่วนช่วงบ่ายจะเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะครับอยู่ด้านในเราไปร่วมงานพิธีบวงสรวงกันก่อนครับ สวัสดีครับพระพาม
สวัสดีครับ
พิธีบวงสรวงเมื่อช่วงเช้าครับมีเรื่องเหลือเชื่ออะไรบ้างไหมครับ
มันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ
ครับผม
กับดอกน้ำมนต์ที่อยู่ในขันแล้วเดินเอง
เอาละฮะ
ใช่
อ๋อ
น้ำมนต์น้ำในขันนี้จะหมุนเหมือนกับลมพัดเลย
ปกติน้ำในขันนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็จะนิ่งๆใช่ไหมครับพระพาม
จะนิ่งจะนิ่ง
อันนี้คือแบบเหมือนเขาเคลื่อนได้
ใช่ครับ คือเขาจะเดินเดินตาม เดินตามจังหวะของที่เขากำหนดไว้ โดย
อ๋อ
โดยสิ่งหนึ่งคือเราเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวตน
โอ้ครับผมเดี๋ยวขอเอาดอกน้ำมนต์มาโชว์หน่อยได้ไหมฮะอยู่ตรงไหนฮะ
ประมาณนี้ อ๋ออยู่อยู่ที่โต๊ะ
อ๋อเดี๋ยวผมหยิบให้
ได้
อันนี้อันนี้คือดอกน้ำมนต์ที่พ่อบอกเมื่อเช้าโอ
ดอกน้ำมนต์ ถูก
้
คือเป็นน้ำบริสุทธิ์
ครับ
เพื่อทำการปัดรังควานก่อน
อืม
เพราะในสถานที่นั้นเราไม่รู้ว่ามีสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัว
ครับ
บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวอาจจะสิ่งที่ไม่ดี
อ๋อ
เราต้องป้องกันคนเราก่อน
อ๋อครับผม
แล้วส่วนมากที่ไปทำพิธีมาดอกน้ำมนต์เนี่ย
ครับ
จะไม่ค่อยพลาดนะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
แล้วฮะโอ้โหเรียกว่าแล้วแต่บุญของแต่ละคนแล้วกันเนาะว่าจะมองเห็นเป็นเลขอะไรอย่างงี้เนาะพ่อพามเนาะ
ใช่ ถูก ในนี้มีเลขอยู่สามตัว
อ๋อ
มีสามมีเจ็ดมีเก้า
โอ้พ่อพามบอกเลยไม่ต้องไปตีแล้วมีสาม
มีเจ็ดมีเก้า
มีเจ็ดมีเก้านี่ไงเพราะ
แต่เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะ
โอ้มีกลับได้
หลังจบพิธีบวงสรวงในช่วงเช้า คุณโอมก็ได้พบกับหลวงปู่แฉล้ม เจ้าอาวาสวัดพุทธรัตนาราม และมีโอกาสได้ไปถวายเพลหลวงปู่ที่ศาลา พร้อมขออนุญาตสัมภาษณ์หลวงปู่ก่อนเริ่มพิธีพุทธาภิเษกค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับ
เจริญพร
ครับผมทราบว่าหลวงปู่แฉล้มเนี่ยครับเป็นศิษย์สายหลวงปู่สุขวัดโพไซทองใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นนั่นก็คือสาขากิ่งก้านมาแล้วแหละ
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกหาก็ศึกษาต่อจากมาอีกก็มีอยู่หลายลูกอยู่กำลังศึกษาอยู่กำลังปฏิบัติ
อ๋อครับ หลวงปู่ครับแล้วหลวงปู่สืบทอดวิชาอะไรมาบ้างครับ
ก็มีแค่ว่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตายกราศีอันนี้ก็ศึกษามาจาก หลวงพ่อเจ้าวาดองค์ก่อน
ครับ
ครูบาอาจารย์อาตมาเหมือนกันแต่จริง เรื่องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตายกราศีเนี่ยอาตมาไม่เคยชอบเลยเห็น
ครับ
หลวงพ่อท่านทำแล้วมันนานนั่งก็เมื่อย
ครับ
แต่ท่านก็ชี้แนะบอกว่าเราต่ออนาคตไปน่ะจะเป็นผู้นำเขา จะเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดถ้าเกิดโยมเขามาพึ่งพักมาพึ่งพิงน่ะ มาต้องการแล้วเราจะมีอะไรให้เขาอ่ะ
อื ม
ให้ความสุขด้านจิตใจคือ การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานี่นะ
ครับ
สมมุติว่าเขาทุกข์ใจมาเขาต้องการพึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ใช่ไหม
ครับ
เราสามารถจะช่วยได้ไม่ได้ไม่รู้คือทำไปแล้วก็คือว่าทำ
อื
ถ้าเขาสบายใจคือว่าดีถ้าเขาไม่สบายใจคือว่าไม่ดีสองอย่างนั้นแหละ
ม ครับผม แล้วงานในวันนี้ครับ งานพุทธาภิเษกเหรียญมังกรในวันนี้ครับผมหลวงปู่ ยันหลังเหรียญนี่คือยันอะไรครับ
มันเป็นธาตุทั้งสี่ก็สี่ทิศนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม
คือมันจะมีสี่มุมใช่ไหมทิศทั้งสี่แหละ
ทิศทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟอย่างนี้ใช่ไหมครับหลวงปู่
ดินน้ำลมไฟนั่นแหละถ้าเราติดตัวถือว่าอุ่นใจว่างั้นอ่ะ
ครับผม
จะดีไม่ดีไม่รู้คือว่าสบายใจเรามีแล้วว่างั้น
หลวงปู่ครับ ทราบว่าหลวงปู่เนี่ยครับ เวลาลูกศิษย์ลูกหามากราบหลวงปู่เนี่ย มักจะให้หลวงปู่เจิมกระหม่อมให้ใช่ไหมครับ
แล้วแต่ แล้วแต่บางที่ให้พรมน้ำมนต์ก็เอา
ตอนหลวงปู่เจิมกระหม่อมเนี่ยครับ หลวงปู่ลงวิชาอะไรครับ
พระเจ้าห้าพระองค์นโมปทายะนี่แหละ
อ๋อ
แต่ต้องใช้จิตช่วย
ครับ
ของทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจิตเราแน่วแน่แล้วแม้แต่นะโมก็ยังขลัง มันขลังอยู่ที่จิตใจจิตเราสงบพอไหมล่ะที่จะทำอะไรถ้าจิตเราสงบพอก็เออว่าใช้ได้
แล้วทำไมหลวงปู่ต้องใช้ก้านธูปครับ
ของบูชาพระพุทธบูชาพระรัตนตรัยเราก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ของที่เขาชอบบูชาของสูงเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วถือว่าสูงแล้วใช่ไหม
หลวงปู่ครับผมทราบว่าบารมีหลวงปู่นะครับแผ่ไพศาลไปถึงกรุงเทพด้วยมีญาติโยมที่อยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรีก็มา
ชลบุรีอาตมาจะบอกเนี่ยตั้ง นานแล้วแหละไม่ใช่เพิ่งเพิ่งมา
ครับ
ชุดนี้นะ
ครับ
มันนานแล้วตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะเหรียญรุ่นแรกที่ทหารชนมาอยู่แถวเนี้ยให้ญาติโยมใครก็ไม่ไม่สนใจเหรียญละยี่สิบบาทบูชาไม่มีใครสนใจ
อ๋อ
ว่ากศาสตร์เลย
แจกเลยอย่างเงี้ยเหรอครับหลวงปู่
ไม่ได้แจกหวานให้เลย
กวาดให้เลย
ใครได้เอาไป
โอ้โห ครับ
ก็บูชาเหรียญละยี่สิบบาทอะไม่มีใครสนใจหรอก
โอ้โหอันนี้สมัยก่อนใช่ไหมครับสมัยก่อนเลย
สมัยก่อน แต่ทุกวันมันรู้ราคาเท่าไหร่แล้วไม่รู้ล่ะ
โอ้โห หลวงปู่ครับไหนๆวันนี้ได้มากราบหลวงปู่แล้วครับ
ถึงเวลา
ผมขอกราบนมัสการหลวงปู่เจิมกระหม่อม
ขอโทษนะ ก็มา ขอโทษนะ ก็จะต้อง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  พุทธังสังมิอุมามิปิโยมนุสสานังนามามิหังนามาอุอามนะนะมาอุอุอะมนะธัมโทนโมทยะ เจลิติเนเจลิอุเนเจลิปเมตถาจิตตังเมตตาสุโลกัสมิงมานะการิยมัตกุสเลนันตังจิตตังปุโสกุสาจิตตังปุยังมะมะปิขีตุเม พุทธังจุจุนะพุทธังธรรมังจุจุนะธรรมังสังฆังจุ จุนะสังฆมาหังจุจุ พุทธังสิทธิมาติสิทธิมาสิทธิมาติสิทธิสิทธิมาติทิ อ่า กันอะไรรู้ไหมนี่
อะไรครับหลวงปู่
กันลืม
กันอะไรครับกันลืม
กันลืม
ครับ
ก่อนจะเริ่มพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมังกรของหลวงปู่แฉล้ม เราก็มีโอกาสได้เจอกับพี่โก้ผู้สร้าง ว่าแต่เขาจะมีเรื่องราวเหลือเชื่ออะไรมาให้เราได้ฟังบ้าง ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับพี่โก้พบกันอีกแล้วครับผม
สวัสดีครับเช่นกันครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยผมขอถามพี่โก้หน่อยครับว่าพี่โก้รู้จักหลวงปู่แฉล้มได้ยังไงครับ
พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านแนะนำมาว่าเอ้ยทับตาพระยามีพระที่เก่ง
ครับผม อืม
แล้วก็ศรัทธาพื้นที่อ่ะ
ครับ
ถือว่าเยอะมาก
โอ
อยากจะให้มาลอง
้
ศึกษาดูอะไรเงี้ยก็เลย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 เข้ามาหามากราบท่านทีแรกก็เข้ามากราบท่านก่อนอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับผม
แล้วปฏิปทาท่านคือท่านก็ต้องต้องสร้างพระใหญ่ข้างหลัง
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าเอาหลวงพ่องี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ามาช่วย
แล้วพี่โก้ศรัทธาหลวงปู่แฉล้มตรงไหนฮะ
จริงๆอ่ะปฏิปทาท่านดีมาก
ครับผม
ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับความเมตตาของท่าน
ครับ
แล้วก็ อภินิหารเกี่ยวกับวัตถุมงคลท่านอะไรเนี่ยคือมันคุมได้หมดเลย
อืม แล้วพี่โก้พอจะทราบประสบการณ์เหลือเชื่ออะไรของวัตถุมงคลของท่านบ้างไหมฮะ
ก็มีครับ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องความคงกระพันแล้วกันนะจะมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่เป็นนายตำรวจนะนะ
ครับผม
เอาเหรียญวัตถุมงคลท่านเอาไปลอง
ครับผม ไปลอง
อันนี้ผมไม่แนะนำให้ลองนะครับคืออย่าไปลองดีกว่าเพราะว่าครูบาอาจารย์เราเราเชื่อเอาไว้
ครับผม ครับ ใช่
คือเอาไปลองยิง
ครับผม
ไปลองยิงปรากฏว่ายิงไม่ออก ยิงไม่ออกแล้วเอาคือไปลองแล้วเนี่ยเกิดอาการปวดแขนปวดยกไม่ขึ้นเลย
โอ้
เลยต้องยกพานครูมาหาท่านเนี่ยที่วัดต้องมาขอขมาท่านแต่พอขอขอขมาเสร็จหายเลย
อ๋อต้องมาขอขมา โอ้
มันเรื่องแปลกอันนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งแขวนรูปหล่อเหมือนกัน
แปลก ครับ
โดนลอบยิง ยิงไม่เข้าครับ
อ๋อ
ออกนะแต่ว่าเป็นจุดเลยจุดลูกกระสุนแต่ไม่เข้า
หมายถึงว่าเป็นช้ำช้ำอยู่อย่างเงี้ยเหรอพี่โอ้ประสบการณ์เรื่องคงกระพันนี่
ใช่ครับ ครับ คงกระพันใช่ครับ
แน่นอนเลยครับแล้วทราบว่ามีเรื่องอุบัติเหตุแคล้วคลาดอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอครับพี่โก้
อุบัติเหตุแคล้วคลาดนี่บ่อยมากเกี่ยวกับรถลาเนี่ยบางทีรถแบบกลิ้งกันหลายตลบเลยอ่ะแต่ตัวไม่มีรอยช้ำไม่มีเป็นไรเลยนะครับใช่ครับแล้วก็ความเมตตาก็มีนะครับเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับการค้าขายอะไรก็มีซึ่งว่าของหลวงปู่เนี่ยครบทุกด้านมากกว่าครับ
ครับ ไม่เป็นไรเลย ครับผม
วันก่อนก็มาขอรดน้ำมนต์กับท่านก็วันก่อนหวยออกเนาะพอนึกถึงก็ถูกเรื่อยๆค่ะ ขอหลวงพ่อไว้เนาะว่าถ้าลูกถูกหวยลูกจะมาออกโรงทานมีเหรียญนี้แหละค่ะเหรียญเดียวให้ดูได้เนาะ ดีวันนี้ยังพกมา เนี่ย บูชาไปเหรียญหล่อรูปแรกของท่านเนาะเออคิดว่าจะไม่ได้หมดแล้วเหลือเหรียญเดียวสุดท้ายมาองค์เท่าไหร่ก็เอามาแล้วก็เลยบูชาได้
เขาว่าผมเป็นโรคมะเร็งไม่เกินสองสามปีก็ตาย ไปผ่าตอนพศหกหนึ่งเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ ไปหาหมอทุกครั้ง แกก็บอกว่าถ้าไปหาหมอมึงเอาพระกูไปคล้อง เอา รูปหล่อของกูไปคล้องไว้ในคอมึง แล้วมึงจะปลอดภัยทุกอย่าง ผมก็อยู่ได้เท่าทุกวันนี้ก็เพราะพระครูแฉล้ม อันนี้พระรูปหล่อ อันนี้คล้องรุ่นแรก เป็นคล้องไอ้ของวัดนี่แหละเอาไปทำอธิษฐานคือว่าอยากสุขภาพแข็งแรงก็พอทำยังไงหายเจ็บหายไข้หายป่วยหายทุกอย่าง อยู่ดีมีแรงก็พอแล้วครับ มีอุบัติเหตุอยู่ครั้งหนึ่งแต่ไม่เป็นไร รถมอเตอร์ไซค์บวกว่าจะเฉียดว่าจะชนกับไอ้สิบล้อกับแต่ไม่ชน หลวงตาแฉล้มนี่แหละช่วยผม
วันนี้ที่งานพุทธาภิเษกเนี่ยครับเป็นเหรียญอะไรครับพี่โก้
เป็นเหรียญมังกรครับ
ครับ
ท่านเกิดปีมังกรพอดีแล้วปีปีนี้ถือว่าเป็นปีครบหกรอบของท่านเจ็ดสิบสองปีซึ่งเป็นปีมังกรเหมือนกัน
โอ้ ปี โอ้โหใช่ ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างเหรียญมังกรขึ้นมา
แล้วเหรียญมังกรนี่ครับมีกี่รายการมีกี่เนื้อฮะ
สิบสามรายการ
สิบสามรายการ
ตั้งแต่เหรียญทองคำยันเหรียญชนวนทองแดงอะไรเงี้ยมีจะมีแต่แยกรายการออกไปเนี่ยครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็มีรายการย่อยๆต่างๆไปอีก
ใช่ครับ
โอ้โหหลายเนื้อเลย
ใช่ครับ
ครับผมยันหลังเหรียญเนี่ยฮะเห็นหลวงปู่บอกว่าเป็นยันสี่ธาตุหรือว่าสี่ทิศอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่โก้
ใช่ครับอันนี้ปู่กำหนดให้เลยครับ
อ๋อโอ้
เป็นเหรียญยันรุ่นแรกเป็นเป็นยันที่ท่านใช้ในเหรียญพระพุทธรุ่นแรกของท่านซึ่งประสบการณ์เยอะมาก
ครับ
อย่างที่ผมเล่าให้ไปเมื่อกี้นะครับ
ครับแล้วยันนี้พุทธคุณเด่นด้านไหนครับพี่โก้
หลวงพ่อบอกว่าใช้ได้ทุกด้าน
ครอบจักรวาลเลย
ครอบจักรวาลเลยครับ
โอ้โหสุดยอด
ทั้งเมตตาทั้งคงกระพันแคล้วคลาดได้หมด
ครับผม พี่โก้ครับแล้วเหรียญมังกรเนี่ยครับมีมวลสารหลักๆอะไรบ้างครับ
ก็มีชนวนมวลสารจากเกจิหลายๆท่านที่ผมเคยไปหามาเนี่ยแล้วก็ให้ท่านลงให้ที่สำคัญก็คือกำไร
ครับ กำไร
กำไรอายุประมาณ สองพัน ปี
โอ้โห
ของที่ตาพระยาเนี่ยแหละครับคือที่คนเขาขุดได้เนี่ยแหละ
ครับผม
แล้วผมก็ไปหาบูชามา
ครับ
แล้วก็มาหล่อหลอม
โหทีเด็ดเลยคือกำไร สองพัน ปีที่ขุดเจอที่ตาพระยานี่เองนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับตามที่นี่เป็นสำริดเก่าเลยครับ
ทราบว่านอกจากเหรียญมังกรแล้วยังมีพุทธาภิเษกเบี้ยแก้ในงานด้วยครับผม
เบี้ยแก้ครับ เขาเรียกว่าเบี้ยแก้จน
เบี้ยแก้จนโอ้โหเหมาะกับยุคนี้เลยพี่
ใช่ ยุคนี้เลยครับ
ครับผม
คือหลวงปู่บอกว่าบางทีเบี้ยไม่ใช่แก้จนอย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายอย่างเดียวการคุณไสยการอะไรพวกของเนี่ยเราอยู่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราไปกินไปโดนอะไรมาอย่างเงี้ยเบี้ยตัวนี้จะช่วยได้
ครับผม อ๋อ โอ้โหครับผม แก้ได้ทุกอย่างแก้ของแก้อะไร
แก้ได้แก้ได้กันได้ครับ
อืมแล้วเบี้ยแก้เนี่ยฮะตำรับไหนครับ
จริงๆแล้วผมก็สนิทกับ พระอาจารย์คงวัดกลางบางแก้ว
อ๋อ
คือสนิทกันเลยครับตั้งแต่สมัยหลวงปู่เจือแล้วแล้วมาหลวงพ่อคงเนี่ยนะครับเราก็ให้ท่านเนี่ย
ครับผม ครับ
ในการทำประหลอดอะไรอะไรเงี้ยอาศัยท่านแล้วเสกนำเลิกให้มาก่อนที่จะมาพิธีนี้
ครับ โอ้โหตำรับหลวงปู่เจือนี่แน่นอนเลยเบี้ยแก้ครับผม
ครับ ครับตำรับวัดกลางบางแก้วเลยครับ
ครับผม
ครับ
พี่โก้ครับพิธีวันนี้ครับครั้งที่เท่าไหร่แล้วฮะ
สี่แล้วครับ
สี่
วาระแรก
ครับผม
คือผมไปเปิดวาระแรกที่อุทยานของหลวงปู่มหาศิลา
อ๋อธรรมอุทยานกาฬสินธุ์ครับผมครับ
ให้ท่านใช่ใช่ ใช่ครับพอวาระสองก็ไปที่หลวงปู่สอน
หลวงปู่สอนวัดโคกสะพานขาวครับผม
ใช่ครับ ไปจะมี พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ก็เป็นหลวงพ่อสุริยันมา
อ๋อหลวงพ่อสุยันครับผมแล้ววาระที่สี่วาระสุดท้ายเนี่ยฮะทราบว่ามีการแจกเป็นเหรียญแจกทานด้วย
อ่ะใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้เนื้ออะไรครับพี่โก้
เป็นเหรียญมังกรเนื้อมหาชนวน
เนื้อมหาชนวน
แล้วในพิธีแจกในเหรียญแจกทานเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้
โอ้
ติดหน้ากากทองคำให้เก้าเหรียญ
โอ้โห
อยู่ที่ว่าใครจะโชคดีได้หน้ากากทองคำแล้วมีหน้ากากเงินอีกยี่สิบเก้าเหรียญ
ครับผม ครับ
แล้วก็จะมีหน้ากากฝาบาทลงยากับไม่ลงยาเพิ่มให้อีก
ครับ โอ้โหนี่ขนาดเหรียญแจกทานยังมีเป็นลุ้นด้วยโอ้โห
มีลุ้นให้ลุ้นให้ด้วยครับ
สุดยอดถึงมีหน้าคนมารอกันเต็มเลยฮะร่วมพิธี
รอกันเยอะครับ
ในงานพิธีวันนี้ฮะทราบว่ามีเรื่องเหลือเชื่ออะไรเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เรื่องเหนือเชื่อก็คือหนึ่งพระอาทิตย์ทรงกฎซึ่งเป็นวงกว้างมาก
ครับผม ครับผม
แล้วในทรงกฎเนี่ยจะมีพระอาทิตย์เนี่ย
ฮะ ครับ
เป็นรูปเราใช้ว่าเหมือนดีกว่านะเหมือนกับมังกรเนี่ยพันอยู่
ครับผม อ๋อ
พันอยู่ที่ดวงอาทิตย์
ตรงกับเหรียญมังกรเลย
ใช่ครับ
ครับผม
ที่ผมเคยผ่านผ่านมาก็จะเป็นแค่พระอาทิตย์ทรงกฎธรรมดาแต่อันเนี้ยมันมีเหนือธรรมดาก็คือเป็นรูปมังกรซึ่งชัดมากอ่านี่นะครับ
ใช่ใช่ โอ้โห
นี่ครับ
เนี่ยเหมือนโค้งขึ้นไปมังกรจริงๆเลยครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
รูปในเหรียญก็อย่างนี้เลยอ่ะโค้งไปอย่างนี้เลยเป๊ะเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ครับ ครั้งแรกนะครับที่ผมทำพระมาอันนี้ถือว่าครั้งแรกครับ
ครับผมแล้วข้างบนก็ใหญ่กว่าข้างล่างเหมือนแบบหัวอยู่ข้างบนข้างล่างเป็นหาง
ใช่เป็นหัวใช่ครับจะมีจะมีหงอนขึ้นไปเห็นไหมครับ
ใช่ใช่โอ้โหนี่ขนลุกเลย
เนี่ยแปลกแปลกแปลกเลย
ขนลุกเลยแปลกแปลกจริงๆอันนี้ไม่น่าเชื่อครับ
ใช่ครับ ครับชาวบ้านบอกว่า
ครับ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ผมเงยขึ้นไปดูครับช่วงที่หลวงตาเดินมาพอดีผมยกมือไหว้หลวงตาหันขึ้นไปดูพอดีพระจันทร์ทรงกฎเลยครับมันขึ้นมาจากทิศตะวันออกครับตอนแรกมันเห็นแต่แค่มุมหน่อยเดียวก็รู้สึก ขนลุกครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนเลยน่าจะเป็นครั้งแรกครับอธิษฐานจิตด้วยครับว่าก็คือยกมือไหว้ด้วยขอให้มีสิ่งดีๆอะไรขึ้นมากับทางวัดทางอะไรเนี่ยครับ
อีกประมาณสิบห้านาทีครับพิธีพุทธาภิเษกก็จะเริ่มตอนนี้ครับชาวบ้านหรือว่าศิษยานุศิษย์ฮะก็ได้เอาสายสิญจน์มาพันรอบหัวหรือพันรอบกระหม่อมครับเพื่อเป็นมงคลกับตัวไปด้วยครับผมนี่ด้านนี้เต็มแล้วเก้าอี้นี้ค่อนข้างจะเต็มแล้วครับโดนจับจองเต็มแล้ว คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับข้างหลังผมนี่กำลังต่อคิวกันรับเหรียญแจกทานครับซึ่งเป็นรายการที่สามพี่โก้บอกว่ารายการนี้มีลุ้นด้วยหน้ากากทองคำเก้าเหรียญครับ มีห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญทีมงานกำลังจัดระเบียบอยู่ครับว่าเดี๋ยวจะให้แถวไหนเข้ามารับก่อนเพื่อความเรียบร้อยไม่วุ่นวายครับ
มาตั้งแต่เช้าเลยมาวัดแล้วก็รอเลยค่ะรอเอาเลยรอรับเลยค่ะดีใจมากค่ะคุ้มค่ากับการรอค่ะ
หลายเหรียญอยู่ครับพร้อมเหรียญทานด้วยครับไอเหรียญลงทานครับผมใจครับ
ศรัทธาจ้ะ
ไม่ขายครับไม่ขายครับ
ไม่ขายค่ะอยากเก็บไว้ไว้บูชามากกว่าจ้ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวตาพระยาอำเภอทับไทยตำบลทับไทยของเราเนาะนะเราได้พานักเรียนโรงเรียนบ้านรัตนะนั้นได้มาช่วยหลวงตานะเนื่องในงานพุทธาภิเษกเหรียญมงคลนะครับเด็กๆก็ได้มาช่วยเสิร์ฟน้ำส่วนหนึ่งก็ได้มาช่วยเก็บขยะวันนี้เราก็ได้รับเหรียญวัตถุมงคลจากหลวงตานะครับถือว่าเป็นสิริมงคลกับเด็กๆใน การเรียนการศึกษาอนาคตต่อไปครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมได้เหรียญแจกทานมารายการสิบสามพี่โก้เขาบอกว่ามีลุ้นหน้ากากทองคำนะเขาทำมาเก้าเหรียญฮะเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันเลยอยากลุ้นแล้วอยากลุ้นแล้ว แกะเลยนะ
รองเท้าเหลือข้างเดียว
เปิดเลยครับเฮ้ย <laughs> หน้ากากทองคำอ่ะ โอ้ หน้ากากทองคำเดี๋ยวไปคุยกับ
ถ้าท่านไม่มาผมขอยึดเป็นกองกลางนะ
พี่ทีมงานก่อนดีกว่าครับ โชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อย มามีหน้ากากทองคำอยู่
ครับ
เก้าองค์
ครับ โอ้ยขนลุก น้องโอม
โชว์เลยใช่ไหมครับ
นอกจากฝาบาทนอกจากฝาบาท
ใช่ไหมครับ ฝาบาท
ฝาบาทครับ
อ้าวนึกว่าทองคำเฮ้ยหน้ากากทองคำอ่ะโชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อย
แต่เขาเรียกว่าหน้ากากคนสู้ชีวิต
นี่
นะครับสมแล้วกับเป็นรายการเหลือเชื่อ
สุดยอดแปลว่าเบอร์
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหมนี่เปล่าอยู่ตรงนี้เปล่า
ตาผมมองไม่ก็เห็น
ใช่ไหมอ่ะพี่ส่องก่อนพี่โก้ส่องพี่โก้พี่โก้พี่โก้ส่องก่อน
เบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
ของแท้
พี่โก้ น้องโอมพี่ขอสองพัน
โอ้โหขอผมไว้บูชาก่อน
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
<laughs> อยู่อยู่กับรายการเหลือเชื่อ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับโอ้ย
โอ้เรามาได้แล้ว
นี่เขาเรียกว่าเป็นวาสนาวาสนาของของน้องโอมนะรายการเหลือเชื่อ
เจ๋ง ครับผม
เหลือเชื่อจริงๆนี่นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์แห่งผู้นำเบอร์แห่งแม่ทัพนะครับ
นี่ไง